ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันที่ 10 กันยา 65 เช้าๆเป็นวันหยุดนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้สำรวจ ดูทุเรียนนะครับ มีความเห็นความต่างนะครับ แล้วไปบังเอิญไปเห็นต้นทุเรียนอยู่นะครับ หนึ่งต้น ดูแลรักษาบำรุงอย่างดี แต่ก็ใบเหลือง ทั้งต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองทดลองใช้วิธีการ ที่คาดการว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับ คือเริ่มจากส่วนผสมดินปุ๋ยหมักนะครับ ที่เรามีอยู่แล้ว ผมมาเทใส่ตัวนี้แล้วครับ2กี่ลิตรไม่แน่ใจเป็นถังสีครับเนี่ย ถังตัวนี้นะครับ ถังสีตัวนี้นะครับ กี่ลิตรไม่แน่ใจ 3-4 ลิตรหรือเปล่าครับประมาณนี้ ก็เอามาใส่ พอมาเทนะครับ สิ่งที่ผมจะตามลงไปก็คือฮิวมิกครับ สีดำๆนะครับฮิวมิกก็คือจากตัวนี้แหละครับ ฮิวมิกพลัสนะครับที่ซื้อมาวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ 65 ครับเป็นช่วงวันที่ผมปลูกทุเรียน ที่ลงไปก็ใช้เกือบหมดแล้วนะครับแต่มันเป็นเกล็ดนะครับแต่มันเป็นเกล็ด ดูนะครับมันเป็นเกล็ดนี่ ผมใส่ประมาณนี้นะครับที่ตักผงซักผ้านี้นะครับที่ตักผงซักผ้านี้ ผมก็จะโรยใส่ประมาณนี้เดี๋ยวก็คลุกเคล้าเข้ากันครับ ถัดไปนะครับเป็นธาตุ รวม นิกสเปรย์ครับ ผมก็จะเทรวมประมาณนี้นะครับผมก็จะเททุกอันผมจะใส่1ช้อนชาทั้งสิ้นนะครับทั้งหมดนี้จากพวกนี้ลงไปครับ นิกสเปรย์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น แคลเซียม นะครับเป็นแคลเซียมตัวนี้เป็น ทองแดง ตัวนี้เป็น แมงกานีส ตัวนี้เป็นธาตุเหล็ก ตัวนี้เป็น สังกะสีครับผมจะใส่อยู่นี้อย่างละ1ช้อนชาแล้วผมจะคลุกเข้ากัน หลังจากนั้นผมก็จะ โรยที่ลำต้นของเขานะครับโคนดินโคนเบ้ารอบๆเบ้าเขา นะครับแล้วก็จะราดน้ำนะครับราดน้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูซิว่า อาการที่เขาขาดมันเกิดจากอะไรนะครับเนื่องจากว่า NPK ผมก็ใส่ไปหมดแล้วนะครับ ปุ๋ยเกรดผมก็ฉีดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู หลังจากที่ผมทำตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปใส่ที่ต้นที่ว่ามีปัญหามันเป็นปัญหาแบบไหนอย่างไร เราจะแก้ไขปัญหาถูกหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองแล้วก็ ทำคลิปนะครับให้เป็นระยะระยะถ้าทำสำเร็จเขาปรับ ระบบราก เขาปรับ ใบขึ้นมานะครับถอดใบใหม่ถอดยอดใหม่ออกมาก็ถือว่าเราทดลองสำเร็จนะครับฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับสมาชิก ทุเรียนมือใหม่ เดี๋ยวผมจะพามาทำการทดลองนะครับ จากการที่ผมเดินได้กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็มาเจอต้นนี้เปรียบเทียบต้นนี้นะครับเป็น ทุเรียน พันธุ์สาลิกานะครับทั้งสองต้นซื้อมาร้านเดียวกันปลูกวันเดียวกันดูแลเหมือนกันแต่มีความต่างเห็นไหมครับต้นนี้ ผมเร่งใบเขานะครับก็เริ่มออกมาเขียวยอดแตก ออกมา ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเลยใบแต่ละใบสวยงามนะครับแต่บังเอิญว่าผมเปรียบเทียบว่าต้นนี้ดินเดียวกันทุกอย่างดูแลเหมือนกันทำไมมันจึงมีความต่างนั่นคือ ที่ผมจะทำการทดลองนะครับ ต้นนี้นะครับอายุ1ปีตั้งแต่อยู่ในร้านแล้วนะครับผมซื้อมาในราคา350 บาทนะครับ ปลูกไปกี่เดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับ กุมภา ปลูกวันที่28กุมภาครับก็มานับมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา6เดือนนะครับ6เดือนแล้วนะครับเนี่ย คือมันก็ ไม่โอเคนะครับไม่โอเคหมายถึงว่าใบมันไม่เขียวเป็นปกติเป็นธรรมชาติมันจะมีการยืดอยู่นะครับยืดยอดเนี่ยสังเกตดูครับยอดมันจะเขียวๆอยู่ตรงนี้มันยืดความยาวแต่ว่าใบมันไม่โอเค ตัวนี้นะครับมันออกมาทุกรอบใบก็จะเป็นเหมือนกันทุกครั้ง ผมใช้วิธีการปรับดินผมก็ปรับแล้วใส่ดินใหม่เข้าไปปรับดินแล้ว มันออกใบมา <laughs> มันก็เป็นเหมือนเดิมอีก ผมก็เลย ใบเหมือนเดิมนะครับทั้งใบอ่อนใบแก่เหมือนกันทุกใบหลังจากนั้นผมก็ ใช้วิธีการบำรุงดินบำรุงปุ๋ยทางนี้นะครับทางดินผมสู้ทางดินก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมัก ฮิวมิกนู่นนี่นั่นที่มีอยู่ในโลกโซเชียลทั้งหลายทั้งมวลผมปรับหน้าดินทั้งหมดแล้วนะครับในดินแล้วมันก็ยังเหมือนเดิม ผมก็ มาลองดูนะครับนี่ผมเสียบค่าดินไว้อยู่ประมาณนี้ครับ ตรงไหม ครับ6จุดเกือบถึง7นะครับเนี่ยเกือบถึง7เพราะอะไรเพราะตัวนี้มันเป็นโดโลไมต์เนี่ยครับที่ผมโรยอย่างขาวๆอยู่ผมโรยโดโลไมต์ไป 2-3 วันนะครับเนี่ย ค่าดินก็เลยค่อนข้างจะสูงแต่ยังอยู่ในปริมาณที่โอเคเพราะว่าหลักวิชาการบางท่านบอกว่า 5.5 ถึง 6.5 บางท่านก็บอกว่าอาจจะถึง 7 ก็ยังได้เกิน 7 ไปก็ยังถือว่าอยู่ในค่าที่ ดินมีความพร้อมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับดินนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาวิเคราะห์ ขาดแมกนีเซียมนะครับเนี่ยลักษณะนี้ขาดแมกนีเซียมขาดทุกใบเลยนะครับแมกนีเซียมจริงแสดงที่ใบแก่อย่างเดียวนะครับแต่ เขาจะไม่แสดงที่ใบอ่อนนะครับ แต่บังเอิญมาดูยอดใบนะครับ ที่เป็นใบอ่อนก็ยังแสดงอาการขาด ก็เลยว่ามันไม่ใช่ขาดแมกนีเซียมอย่างเดียว มันต้องขาดธาตุเหล็กด้วยนะครับเนี่ยขาดธาตุเหล็กด้วย แล้วก็มาดูใบยอดเขาใบอ่อนเนี่ยมันบิดบิดงอๆแล้วก็ใบเล็กลงนะครับ ก็วิเคราะห์ว่าขาดสังกะสีด้วย มันเป็นลักษณะขาดหลายธาตุรวมกันนะครับ ทั้งเหล็กทั้งสังกะสีแมงกานีสแมกนีเซียมนู่นนี่นั่นอยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็ใช้ ธาตุรวมนะครับธาตุอาหารรวมนะครับ ทุกธาตุเลยฉีดนะครับ ฉีด มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อีก 15 วันหรือรอบใบต่อมาผมก็ใช้วิธีการ ฉีด แมกนีเซียมนะครับ แบบ 38% 31% นะครับ ฉีดออกมามันก็บางใบก็โอเค บางใบก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ใบอ่อนๆนี่ครับเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังแสดงอาการขาดมาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับเนี่ย ผมก็เลยฉีดสังกะสี 38%ไปอีกนะครับ มันก็ไม่ไปหน้าไปหลังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมมีแต่ส่งกับสุด ก็ยอดพวกนี้นะครับ ดูมันจะเขียวใส่ สาหร่ายอะมิโนเข้าไปก็เขียวได้แค่นี้แหละครับ แต่ก็ยังอมความเป็นลายๆอยู่นะครับ แต่ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งประมาณนี้ นะครับ แล้วจะอัดแรงก็ไม่ได้นะครับ เห็นไหมพอยอดออกมาก็งอพับไปด้านหลัง ผมว่าต้นนี้มันเป็นน่าจะเป็นระบบรากนะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ระบบราก เพราะว่า ขณะเห็นไหมครับที่เป็นจุดเนี่ยพวกนี้จุดเนี่ยผมอัดธาตุสังกะสีนะครับนี่แบบเข้มข้นเลยที่เป็นจุดลายๆเนี่ยนะครับธาตุสังกะสีผสมเข้มข้น แล้วก็ ผสมยาจับใบนะครับ มันก็เลยทำให้ใบไหม้ใบทะลุนะครับ พวกนี้ก็เช่นกัน ผมอัดสารเคมีทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยก็ให้นะครับทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2577 ไม่ว่าจะเป็น 633 ไม่ว่าจะเป็น นู่นนี่นั่นเหมือนกันกับทุกต้นที่ดูแลนะครับ มันก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองใช้วิธีอีกวิธีการหนึ่งว่ามันจะโอเคหรือไม่นะครับ จากวัดค่าดินอยู่ที่ 6 เกือบถึง 7 นะครับ เกือบถึง 7 และหลังจาก นั้นตัวนี้นะครับที่ผมทำปรุงขึ้นมา ผมใช้ธาตุนะครับธาตุเดียว ผสมรวมกันอย่างที่ต้นคลิปนั่นแหละครับ ผมจะเอาตัวนี้มาโรยครับ ผมจะโรยบริเวณรอบๆนะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมจึงไม่เอาธาตุ ทำไมจึงไม่เอาธาตุมาโรยเลยนะครับ ผมทำมาแล้วครับ ตอนแรกๆผมก็คิดว่าเอาธาตุมาโรยตรงนี้เลยนะครับ อยากจะได้อะไรก็เอามาโรยเลย แต่พอเรารดน้ำปุ๊บเนี่ยมันละลายเร็วครับ มันละลายเร็วเกินไประเหยด้วย แล้วก็ ลงไปในดินเร็วด้วยนะครับ มันก็ดูอาจจะจริงๆจริงๆพืชมันไม่สามารถจะดูดแบบวันเดียวหมดนะครับ ผมก็เลย ผสมกับดินปุ๋ยหมักตัวนี้แหละครับเพื่อที่จะให้ดินปุ๋ยหมักเนี่ย ให้มันอมไว้นะครับอมซับธาตุอาหารไว้แล้วค่อยๆปล่อยครับให้มันเท่ากับที่พืชต้องการนะครับผมเคยกระทั่งเทใส่บัวนะครับที่ว่าธาตุต่างๆเนี่ยผมเทใส่บัวแล้วก็ละลายแล้วก็มาราดผมทำทุกวิถีทางแล้วนะครับ มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับปรับดินก็ปรับแล้วแต่ค่าดินก็โอเคอยู่อย่างที่เห็นนะครับผมจะก่อนจะทำต้นไหนผมจะวัดค่าดินเสมอครับ เพราะว่าเราจะได้ รู้ว่ามันเป็น แบบไหนอย่างไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับต้นที่มีปัญหานะครับเนี่ย คือต้นนี้จะเป็นต้นอาจารย์ผมอีกต้นหนึ่งนะครับผมถือว่า ผมโชคดีนะครับที่มีทุเรียนทำให้ผมได้ศึกษาแบบนี้นะครับ เนี่ย บางใบมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะ ไปในทิศทางที่ดีไหมหลังจากขีด ใส่แมกนีเซียมใส่อะไรแล้วก็ประมาณสักขีดหนึ่งที่ผมรวมๆนะครับที่ผมใส่น้ำละลายน้ำนะครับประมาณขีดหนึ่งที่เป็นธาตุต่างๆแต่ก็มันก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยใช้วิธีว่าเอ๊ะพอราดน้ำลงไปมันอาจจะระเหยไปหรืออาจจะซึมหนีไปเร็วเกินไปไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็เลยใช้วิธีใส่ดินปุ๋ยหมักดูเพื่อให้ขี้วัวที่อยู่ในดินปุ๋ยหมักนี่แหละครับ ซับพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยไว้แล้วค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆปล่อยให้มันซึมออกไปนะครับก็คือไม่ให้มันระเหยเร็วเกินไปนะครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ยผมจะใส่ประมาณนี้ผมไม่เกี่ยวผมจะทำกองๆนี้นะครับเนี่ยลองดูต้นนี้เป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นอาจารย์นะครับดูที่ว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรต้นใหญ่ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ครึ่งของถังนี้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าถังนี้กี่ลิตรผมใส่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับก็เดี๋ยว ผมจะอัปเดตของต้นนี้นะครับให้ดูเป็นระยะระยะนะครับใบพวกนี้มันก็ถือว่ามาในทิศทางที่ดีนะครับแต่มันก็ดูเหมือนกับขาดธาตุแมกนีเซียมอยู่นะครับดูไปดูมาก็ขาดไนโตรเจนไหมนู่นนี่นั่นนะครับเราก็พยายามปรับนะครับพยายามปรับสังกะสีถามว่าทำไมจึงไม่ฉีดเลยฉีดครับฉีดจนไม่รู้จะฉีดยังไงจนใบเปื่อยใบผุหมดแล้วครับผมก็เลย รักษาระบบทางราก ทางรากเขาเป็นสำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยข้อตาใบทีๆอย่างนี้ขาดสังกะสีนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับ ข้อตาใบทีๆออกทีๆอย่างนี้คือขาดธาตุสังกะสีครับ บางทีไม่ต้องมีใบก็ดูได้นะครับมันจะเป็นข้อตาถี่ครับ ถ้ายังไงก็ย้อนไปดูคลิปที่ว่าผมทำว่า พืชขาดธาตุสังกะสีแสดงอาการอย่างไรครับนั่นนะผมจะลงรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องของการขาดธาตุสังกะสีสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมทำไว้หมดนะครับ ก็ถ้ามันออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับเนี่ยยอดใบแบบนี้นะครับก็ค่อยๆปรับให้เขานะครับถ้าใส่โดยตรงนะครับบางทีธาตุที่เราต้องการให้เขากินทุกวันทุกวันบางทีมันอาจจะไหลหนีฝนตกบ่อยด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยหาวิธีการทำลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับพอปลายใบเนี่ยมันก็ยังออกมาอมเหลืองอยู่นะครับสังกะสีก็ยังคาอยู่ขาวๆนะครับ <laughs> มันก็ยังคาใบอยู่ มันค่อนข้างที่เป็นอาจารย์เราพอสมควรนะครับต้นนี้ แต่ต้นอื่นไม่มีปัญหาครับต้นอื่นเขียวดีนะครับ มีต้นนี้แหละครับดูเหมือนโตนะครับแต่ว่าโตในลักษณะที่อมโรคไปเรื่อยๆขาดธาตุอาหารเรื่อยๆทั้งๆที่โคกเดียวกันดินเดียวกันดูแลเหมือนกันให้ปุ๋ยพร้อมกัน ทุกอย่างทำเหมือนกันหมดแต่ ผมว่ามันน่าจะเป็นระบบรากเขานะครับน่าจะเป็นระบบรากที่อยู่ในดินแต่ถ้าทุเรียนที่เป็นปัญหาทางใบนะครับที่ขาดธาตุนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะหายครับถ้าไม่หายในรอบใบนี้รอบใบใหม่เขาก็จะออกมาดีนะครับมันจะดูแลง่ายครับกรณีที่ ขาดธาตุนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เคยทำแล้วนะครับแต่ต้นนี้รู้สึกว่าทำมา ไม่รู้กี่รอบนะครับน่าจะถึง10รอบแล้วมั้งครับโดยวิธีการ ต่างๆนะครับก็ดูแลเหมือนต้นอื่นๆต้นอื่นไม่มีปัญหาแต่ต้นนี้ ไม่ถูกใจเขานะครับ <laughs> ยังไม่ถูกใจเขานะครับอย่างไรเดี๋ยวก็ใช้วิธีการนี้ดูแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีน้ำผมผสมแล้วนะครับน้ำในนี้แหละผมก็จะราดนะครับ ด้วยน้ำนี้ผมใส่ ฮิวมิกอะมิโนนะครับฮิวมิกอะมิโนนะครับตัวนี้ใส่มาเพื่อกระตุ้นรากเขาครั้งหนึ่งนะครับเพื่อกระตุ้นรากเขา ว่า เป็นฮิวมิกอะมิโนนะครับ ว่ามันจะโอเคสำหรับเขาไหมค่อยๆมันมาพอรดปุ๊บมันไหลหนีก็ค่อยๆนะครับค่อยๆบางที มันก็มีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยๆให้ดินเขาซับธาตุอาหารไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ที่จะฝากให้เพื่อนสมาชิกลองติดตามดูนะครับคลิปนี้ว่าผมแก้ด้วยวิธีการนี้นะครับ ผมแก้ด้วยวิธีการนี้ต้นนี้จะหายหรือไม่นะครับเป็นสาลิกาใบเหลืองนะครับเป็นอาจารย์อีกต้นหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ